สวัสดีครับผมทวีคนเดิมด้วยครับพี่น้องวันนี้ตามตัวคุณพ่อ ฝันแม่นหรือว่า คุณพ่อบ้านโศกไส้พ่อแล้วพี่น้องนะครับที่มาเอาแนวทางเพิ่นมาสามเทียแล้วพี่น้องบ่พอจักเทียนะครับพอดีมื้อนี้ขี่รถเขามาแวะเบิงนะครับออกมาจากปูสีสุกพี่น้องนะครับก็เลยเขามาแวะถามข่าวเพิ่นเบิงเพิ่นอยู่บ้านพอดีพี่น้องพอดีจะขอแนวทางนำคุณพ่ออีหยังก็เฮ้อ อันเพิ่น คุณพ่ออีหยังก็เฮ้อ คุณพ่อทำหน่อยเนาะ เห็นบ่
หน่อยเขาก็เอิ้น
พอทำน้อยพี่น้องนะครับเพิ่นซาเพิ่นลือ ตั้งว่าไก่พี่น้องไก่ฮอดท่าพระพุ่นพี่น้องเอาเพิ่นขายของขายบักโม่ขายทุกอย่างแหละพี่น้องอุดหนุนเพิ่นนี่ได้พี่น้องเด้อท่านเพิ่นไปข้างพุ่นพี่น้องนะครับผ่านไปผ่านมาเห็นเพิ่นก็อุดหนุนเพิ่นแน่นะครับมื้อนี้ตามตัวเพิ่นพ่อเราอยู่ที่บ้านพี่น้องเนาะเอาถามแนวทางน้ำเพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวใดทางช่องสิลงให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกันทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
ดีว่า
<laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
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 ครับโอ้ยตามตัวพ่อแล้วบัดเนี่ย มาสามเทียที่เทียพอตะเบือโทรอยู่หน้าบ้าน ที่โทรหานะครับกับคุณแม่อันอยู่ห่มไม้นั่น ห่มไม้บางหนทางหาวัด
ครับ
เราบ่อยู่ตัวเราออกไปเบิ่งนึงเพราะว่าสวนเราเล่าเจ้าสันว่ามามื้อนี้ก็ถามเราอยู่ ครับ
ผมสิว่าจังไดล่ะเฮ้ย
เอาได้ยินข่าว เพิ่นซาเพิ่นลือทางบ้านใดกะซาทางบ้านใดกะซาไปขายกล้วยขายบักโม่ ว่าพ่อตาทำน้อยพ่อตานักถ้ำ เราให้เลขแม่น ผมก็เลยมาตามกระแสเสียง
ตามกระแสเสียงตีครับ
ครับตามกระแสเสียงมาพ่อแต่เบอร์โทรก็บ้านปิด พ่อแต่กระแสเสียงก็บ้านปิดว่าเห็นคนเสียมื้อนี้เห็นตัวจริงเพิ่นแล้วพี่น้อง นะครับ เพิ่นขายบักแตงโมขายกล้วยเด้อพี่น้องเด้อคุณพ่อทำหน่อยอยู่บ้านโศกไส้เนาะพ่อเนาะ
แม่
บ้านโศกไส้หรือโศกไส้
โชคชัยนี่แหละ
บ้านโศกไส้บ้านโศกไส้เฮาพี่น้องทางไปโกสุมที่ฮอดโกสุมแล้วเนาะ
ใจ
ครับเพิ่นก็อยากอายกล้องอยู่พี่น้องเพราะว่าเทียแรกพี่น้องเนาะ เทียแรกก็เพิ่นก็เป็นได้อายกันคืนแน่ธรรมดานะครับมาขอแนวทางนำเพิ่นไปลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับมื้อนี้ เลขฝันเอาด้วยเลขคำนวณครับที่ว่าเคยให้หมู่เพิ่นไป
ก็ส่วนมากก็ฝันแน่ว่าซั่นล่ะ
ฝันแน่เข้ากันแน่บ่เถาะ
กับเห็นน้ำหมักแตงโมแน่
โอ้ครับผม
ไปซื้อหมักแตงโมมาขาย
ครับ
ก็เลยเห็นอยู่น้ำหน่วยหมักแตงโมก็เลยเว้าให้หมู่ฟังไปจังซี่
โอ
มันบัดอ้อก
มันบ่ถือบ่เถาะ
แม่น
โอ้เทวดาเพิ่น
สิเป็นเทวดาปั่นหน้าจะได้บุญ
ครับเทวดาเพิ่นโปรดเพิ่นภาย
บัดจังนึงก็ออกน้ำหน่วยกล้วยจังซี่มันก็เห็นก็เว้ากันไป
ครับ โอ้ อัน
พอดีคนก็เลยว่าเป็นหมอถ้ำพื้นบ้านแต่น้อยแล้วเขาเลยเอิ่นถ้ำน้อย
ครับ ทำน้อยบ่เถาะ
ครับเขาเลยเอิ่นว่าถ้ำน้อย
โอ้ ผมก็ว่าทำน้อยคือเพิ่นแล้วได้ยินบ้านม่วงน้อยก็ว่า
แม่น
ไปหาเราไปบ้านพ่อตาทำน้อยเราให้เลขแม่นแม่นตัวท่านว่าบ้านพ้นเหนือเพิ่นก็ว่า ก็เลยมาตามกระแสเสียง
เสียง ก็ฝันอยู่แล้ว
ครับผม
ว่านี่แต่ว่า ฝัน แต่ยินแต่คนเว้ากัน
ครับ
น้ำเปล่าไม่เรามันนี่
ครับ
ว่าเลขออกแล้ว
ครับ
081
081โอ้
แต่ว่ามันที่แม่นบ่แม่นแล้ว อันนี้คือบัดจังหนึ่งมันก็ถืออยู่ดิ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้เห็นในหน่วยบักแตงโมเนี่ยมัน เห็น762
7
267เห็นน้ำหน่วยบักแตงโม
762 267
เนี่ย
โอ้ได้บักแตงโมนั่น
ครับ
โอ
นี่เท่านี้แหละแนวบอกให้ฟัง
้ ครับโอ้ครับเขามาเอาแนวทางไปให้
กันมาหากัน
FC ทั่วประเทศได้เบิ่งน้ำกัน
ครับก็บ่เป็นหยังกันขอมาสิเพราะว่ามันได้ฝันจังซี่แหละ
ครับ ครับ
กับเหตุการณ์ เห็นน้ำหน่วยหมกแตงโมหมู่ก็ถามเหมือนกันแล้ว
ครับ
เพราะว่าเอาหมกแตงโมไปหาขายไงลักหมกแตงโมหาขายกับลักกล้วยหาขาย
ครับ โอ้ เฮ็ดบักแตงโมขายกับกล้วย
แม่น
โอ้มื้อนี้เป็นจังไดคือได้อยู่บ้านคือบ่ก็ได้สบจังหวะกันดีแท้มื้อนี้
<laughs>
<laughs> ผมออกมาจากวัดศรีสุขเด้นี่ วัดศรีสุขบุงลิงเฮานี่ พอดีมาแวะกันนะเดี๋ยวว่า
โอ้
ผู้วัดศรีสุขเพิ่นก็สิอยากสร้างกำแพงคือกัน เพราะว่าน้ำลำซี่ท่วมวัดเพิ่น
บ่ติ
ครับเพิ่นประกาศเลยให้ผมโปรโมทเพื่อประกาศให้ ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำเพิ่นก็ ซอยเพิ่นแหน่เดี๋ยวเพิ่นว่านะ
แม่ว่าติ
ผมก็ ได้แต่เว้าซอยนั่นล่ะเป็นสื่อกลางให้เพิ่นที่ว่าจังใดเราผู้เพิ่นอยากเฮ็ดก็เฮ็ดผู้เพิ่นบ่อยากเฮ็ดก็บ่ได้บังคับเพิ่นนี่ว่าแหละเนาะ
คันว่าคำนวณติถามเรื่องเลขคำนวณติ
อ๋อ ครับ เอาครับบุญนี่มาเบิ่งตัวเลขของพ่อธรรมน้อยนำกันพี่น้องเนาะตามตัวพ่อพี่น้องเนาะอยู่ที่โกสุมพิสัยบ้า
โชคชัย
นโชคชัยเด้อพี่น้องนะครับเห็นตัวใหญ่บ่พี่น้องตัวบักใหญ่พี่น้องว่าบ่เห็นตัวใหญ่ผมเอาปากกาซื้อปากกาไม้เด้อพี่น้องนะครับ วันที่16มีนาคม 2566พ่อธรรมน้อยบ้านโชคชัยพี่น้องนะครับเพิ่นให้เลขแตงโมนะครับออกอยู่แตงโมก็คือ267พี่น้องนะครับที่แบบ081นี่เป็นเลขความฝันนะพอเนาะ เป็นเลขความฝันนะครับของคุณพ่อธรรมน้อยเลขเพิ่นแม่นแม่นพี่น้องนะครับทางอื่นเพิ่นก็บอกทางใดเพิ่นก็บอกผมติดตามเพิ่นมา3เทียแล้วบ่ได้นะเพิ่นครั้งนี้ได้เทียที่4พี่น้องที่4ได้พ่อเพิ่นพอดีพี่น้องนะครับแล้วก็2ตัวเป็น42 53 61 70 76เด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้อง FC ครั้งนี้พี่น้องคงสิบ่บนดอกว่าเป็นตัวน้อยตัวบักใหญ่เบิ่งเกิ่งเลยพี่น้อง จะจูใจพี่น้องเลยพี่น้อง FC มีแต่อายุ70 ปีไอ้ตัวรุ่นเฒ่าๆ
เออ
FC ผมมันก็เลยบ่เห็นหุงนะครับเอาตามใจพี่น้อง FC เราเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเลขของคุณพ่อธรรมน้อยนะครับเพิ่นเป็นนักธรรมนักทรงอยู่ที่บ้านโศกไซทางเขาโกสุมพิสัยพี่น้องนะครับงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2566 ทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมเดินทางมาติดตามให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับเลขเพิ่นก็คือ 276 081 425361 7076เด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับเลขของคุณพ่อธรรมน้อยพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้พี่น้อง โศกสมานน้ำคุณพ่อธรรมน้อยพี่น้องก็อย่าลืมน้ำร้อนน้ำซ่าด้วยพี่น้องเด้อเอาเฮาบ่มักเฮาก็เบิ่งไปก่อนนะครับงวดที่2เฮาค่อยตอกเอาก็ได้พี่น้องเนาะเอางวดนี้ก็เบิ่งไว้เพลินๆไปก่อนก็ได้ซื้อหน่อยๆไว้ก่อนได้พี่น้องเนาะลองเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
เออลองเบิ่งเอา
ลองเบิ่ง
ขันมาหากันก็ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งก่อน ครับ
บ่เป็นหยัง
ขามันสุกมันหมานขามันส่งเครื่องงวด2ก็ค่อยซื้อเนาะพ่อ
ครับก็บ่เป็นหยังดอก
ครับ คุณพ่อคำหน่อยเพิ่นก็เว้าดีดีพี่น้องมันก็ต้อนรับดีอยู่พี่น้องนะครับเพิ่นก็หัวตะพ่อกับผมเที่ยเดียวผมก็บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นคุยเว้ากัน
เป็นหยังดอก
โทรหากันอยู่เนาะพ่อเนาะแต่ว่าเห็นหน้ากันอยากได้เลขนำกันก็โทรหาแต่ว่ามีโอกาสพ่อมื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสได้เลขแนวทางนำคุณพ่อทำหน่อยลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณคุณพ่อทำหน่อยหลายๆที่ให้แนวทางช่องทาง
ครับ
YouTube ทวีมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณพ่อหน่อยขอบคุณคร
คัรับสวัสดีครับ
บ ครับผมโอเคครับผม เอาพี่น้องนะครับ
เออลองเบิ่ง
ลองเบิ่งนะพอเนาะ
กันว่าถึงกันก็ได้เป็นหยังดอกเอาแตะมูเขาก็ออกดอกเนาะ
ครับ ครับผมเพิ่นกอกดอก
บึมๆอยู่
ครับผม
แต่ว่า
เอาพี่น้องนะครับ เขาได้ฟังจากปากคุณพ่อธรรมน้อยนะครับบ้านโศกไส้นะครับทางไปกุสุมเราได้พี่น้องเด้อเพิ่นให้แนวทางเข้ามานะครับพี่น้องไปจัดเบิ่งพี่น้องมักก็ค่อยจัดพี่น้องขัดก็ค่อยผ่านเด้อพี่น้องถ้าบ่มักพี่น้องเบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอเด้อพี่น้องคุณพ่อธรรมน้อยเพิ่นก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะครับเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าจะออกตัวใดนะครับผมก็เป็นแนวทางให้กับพี่กับน้องเป็นสื่อกลางให้กับพี่กับน้องสู่ขู่สู่คนได้เบิ่งนำกันนะครับพี่น้องมักก็ค่อยไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้พี่น้องเด้อนะครับผม บ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดสนับสนุนให้ FC พี่น้องสุขสู่สุขคนไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้องนะครับมักก็ค่อยจัดขัดก็ค่อยผ่านถ้าบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พออย่าเฝ้าให้เฝ้าด่ากันนะครับพี่น้องนะครับสำหรับเลขของคุณพ่อธรรมน้อยนะครับผมติดตามให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วพี่น้องเนาะ3 รอบ 4 รอบที่มาหาเพิ่นพี่น้องนะครับขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปขอบคุณลุงป้าขอบคุณอาวขอบคุณอาทุกผู้ทุกคนเด้อนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่เขามานั่งชมจนจบคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ของคุณพ่อธรรมน้อยนะครับขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งสู้กูสุขคนสวัสดีครับ